ตอนที่หกครับ มา นี่น่าจะมาล่าสัตว์นะครับ
今日南山春猎，
กษัตริย์เนี่ยปกติแล้วจะมาล่าสัตว์ทุกปีนะ
破例允许参加。
และเราก็ได้เข้าร่วมโดยการใช้เส้นสายขององค์หญิงเกาหยางนะครับ ที่สนิทกับเราเมื่อตอนที่ผ่านมาเนาะ
人多呀，才好玩。
อืม
当时的我还不知道，
哎，你看，
我的命运将发生翻天覆地的改变。
ชีวิตของข้ากำลังจะพลิกผันด้วยนะ
姐姐的外甥女真是了不得，短短几日便将公主
หยางซูเฟยนะครับ
一层，
กับเว่ยซูอ่าเว่ยเว่ยกุ้ยเฟยนะ
这是本宫的福分，
ก็ตีกันประจำอยู่แล้วนะฮะ
羡慕不已。
อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ และแน่นอนครับ มันคือการเขาเรียกอะไรล่ะ การ showcase นะฮะขององค์ชายแหละนะครับ แล้วก็แบบข้าราชการหนุ่มๆอะไรเงี้ย เขาต้อง showcase กันนะ ในกิจกรรมการล่าสัตว์นะฮะนะฮะ
姐姐，你是希望四哥赢啊，还是九哥赢啊？
โอ้โห ถามแบบนี้ฮะ องค์หญิงเกาหยางถามเรานะครับ ว่าอยากจะให้ใครชนะนะ ระหว่างพี่สี่กับพี่เก้านะฮะ ก็คือพี่สี่ก็คือ อ่าหลี่ไท่นะฮะ แล้วก็พี่เก้าก็คือหลี่จื้อนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ว่าใครแพ้ใครชนะก็รู้สึกสงสารนะ เอาไงดีเราจะตอบแบบไหนดีวะ ถ้าตอบแบบเรื่องข้างนี่คงจะไม่ดีเท่าไหร่ ผมเอากลางๆไว้ก่อนแล้วกันนะ เราจะไม่แพ้ใครไปก่อนนะฮะ ตอบกลางๆไว้
他们不管谁赢了，我都会心疼另一个的。
吴姐姐，你真有意思。
ยังไงฮะ ตอนที่หกครับ ล่าสัตว์ในภูเขาทางใต้นะ
四哥，承让了。
九弟的骑射又精进了。
四哥谬赞了，骑射还是当年四哥手把手教会我的。
九弟果然长大了。
陛下，二位
องค์ชายสี่นี่จะมีความเป็น
都不
กษัตริย์นักรบมากกว่านะ
来，
องค์ชายเก้านี่มาทางแนวบัณฑิตนะครับ
牵上前来。
ม้าขนราชสีห์เหรอ
九哥，
นี่น่าจะเป็นแบบม้าเทพเลยในตำนาน
陛下，这几日好几位驯马师前来都无法驯服，反倒被这狮子葱踹伤了。
多若，这马竟然如此难驯。此马生性暴烈，若想强行驯服，恐怕非死即伤。
โอ้โห เว่ยกุ้ยเฟย
听说武才人曾随其父游各处，想来自然是精通马术的，不如请他想想对策。
นี่ไงล่ะ
哦，那武才人，你且说上一说，有何法子？
ดูดิ มันหาวิธีที่จะกำจัดเราตลอดเวลานะไอ้เว้ยกุ้ยเฟยเนี่ย ทุกสายตาจับจ้องมาที่ท่านมีแผนยังไง อ่า ร้องเพลงเบาๆเนี่ย เป็นการปลอบให้สงบ แต่ผมว่าถ้าใช้พวกอันเนี้ย น่าจะแบบ เนาะมันแข็งก้าวไปอ่ะ เราเอาแบบนี้แล้วกัน เราสายอ่อนหวาน มันต้องค่อยๆปลอบสิม้าพยศอ่ะ
陛下，妾有法子。
ดูดิทำได้เปล่า โอ้โดนม้าเฉียบตาย <laughs> ม้าเหยียบบนกลางนางแอะบน บนบนกลางนางแอ่น โอเค ม้าแผงราชสีห์แค่ยืนเฝ้ายามยังแย่ไม่พออีกเหรอ คราวนี้ข้าต้องมาฟังอะไรไร้สาระอีก <laughs> ดูนะ ดูนะแต่ละคนคิดยังไงฮะ กับการตายของเราเว้ยกุ้ยเฟยบอกว่า โอ้โห ดูเสียงหัวเราะดิ
这是我入宫以来听的最好听的曲子。
หลี่ไทยว่าไงฮะ อันนี้
武才人，你又一次让我刮目。
โอ้โห องค์หญิงเกาอย่างนะครับ เพื่อนเราว่าไง
吴姐姐，
我还有一个秘密没来得及告诉你呢。
<laughs> องค์หญิงเกาอย่างบอกมีความลับจะบอกอะแต่คงไม่ได้บอกแล้วนะเราตายซะก่อนนะฮะ อ่ะ เราย้อนกลับไปตรงนั้นแล้วกัน ย้อนกลับไปตรงย้อนกลับไปฮะ โอเค จะได้รู้ว่าม้าพยศต้องใช้พวกนี้นะ
陛下，妾需要铁鞭、铁锤、匕首。
武才人，你这是驯马还是杂耍呢？以此三物训练马，犹如对月弯钩，实在可笑。
贵妃何必如此着急否定武才人？不如先听他把话说完。
นี่องค์หญิงเก้าอย่างพูดช่วยเราตลอดนะ
接着说。
回陛下，此马并非寻常之马，想要驯服它，也不能用寻常驯马之术。
เฮ้ยแต่เราก็มีความรู้เรื่องม้าพอสมควรนะดูไป
先用铁鞭抽它，
แสดงว่าเราน่าจะมาจาก
若它不服，
สายแบบ
便用铁锤；
ตระกูลที่แบบเป็นนักรบหน่อยปะ
若它再不服，便用匕首刺它。
ไม่น่าจะเป็นบัณฑิตจ๋านะฮะ
此马生性暴当其有所畏惧之时，便可驯服此马。
อืม
哈哈哈哈哈哈！未曾想，宫中竟有如此有胆略的女子。
นี่
你叫
妾才人武士武元照。
武才人，朕要赏你。明媚如怀玉，奇姿自脱忧。
นี่
朕赐你媚娘一名，
มอบชื่อให้เป็นรางวัล
你便叫武媚娘吧。
อูเหมยเหนียง เฮ้ย โอ
妾也是媚娘，
้ นี่มัน
谢陛下赐名。
อูเหมยเหนียงนี่คือชื่อเดิมของบูเช็คเทียนนะฮะ
在你二十二岁的这一年，
ตอนอายุยี่สิบสอง
你拥有了一个新的名字。
ได้รับชื่อใหม่
虽然你心里清楚，
นี่อู่เม่ยเหนียง เป็นชายเหลินเหมือนเดิมแต่ได้ชื่อใหม่
已经五十年前官四年，
ถามว่ามีประโยชน์ไหม
他没有记住过你的名字。
ไม่น่า <laughs> แต่เป็นชื่อพระราชทานอ่ะนะ
此后四年，媚娘二字一直是当下长安城里热门曲调的歌名，但能得当今天子亲自赐名，依然是万分荣耀的。而这个名字即将陪伴你走过半生。
ใช่ใช่
媚娘。
今日狩猎，便以这狮子聪为彩头，你们兄弟二人好好比上一比。儿，侄儿，可愿应战？
儿臣许久未与九弟尽情比试一番了，求之不得。
嗯，
四哥的骑射向来是最好的，能和四哥一战是九弟之幸。
那朕便拭目以待。
สู้องค์ชายสี่ยังไง ถ้าพูดถึงความเป็นนักรบยังไงองค์ชายสี่ก็เก่งกว่านะ มาดูกันว่ายังไงนะฮะ มีแผนการอะไรเพิ่มหรือเปล่าฮะ องค์ชายสี่นี่เป็นแบบคนที่เจ้าแผนการอยู่แล้วด้วยนะ
媚娘，你看，九哥在前面。咦，其实啊，我偷偷告诉你，昨晚子时我给九哥吃了那颗药丸。
什么？
要是此药不灵，你知道后果的。
怎么可能灵？
<laughs> อ๋อไอ้ยาเม็ดนั้นน่ะที่เราหลอกองค์หญิงเกาหยางอะนะฮะ ก็คือยังไงก็ตาม ผมคิดว่าองค์ชายเก้าสนใจเราอยู่แล้วไง ไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าทำประวัติศาสตร์นะครับ ตามไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์ก็คือบูเช็คเทียนเนี่ยยังไงก็น่าจะเป็น เป็นสนมของ เป็นสนมของไอ้นี่ก่อนนะ เป็นสนมของหลี่ซื่อหมินก่อนนะครับ แต่ว่าหลี่ซื่อหมินน่าจะมาได้ตอนตอนแก่ชราแล้วนะฮะ
九哥，
ไม่รู้ว่ามีสัมพันธ์กันมาก่อนหรือเปล่า แต่ว่า เออต้องรีบเข้าไปช่วยสิวะ แน่นอนไม่น่ารอดู ต้องไปช่วยอยู่แล้ว รอดูไม่ได้ องค์ชายเป็นอะไรได้ไง แต่ผมว่าถ้าทำอย่างนี้องค์ชายสี่น่าจะแบบมองเราไม่ดีแน่เลย เฮ้ยทำไรทำไร เฮ้ยโอ๊ยดึงดึงโห เก่งขนาดนี้เลยเหรอวะ
你怎么样？啊，武才人，你受伤了？
回殿下，我没事。
媚娘，没事吧？
ดูสายตาองค์ชายสี่ดิฮะ
殿下，你没事吧？快传御医。是。
ตามไทอีนี่ดูดูมือซะก่อน นี่ครับปิ่นปักผมแตกซะแล้ว
多谢御医。
องค์ชายเก้าส่งปิ่นปักผมใหม่ให้แน่นอน
王师生冷之物。
ถ้าเป็นสภาพนี้
哎，
还有一事想求问御医，你可知有什么药膏可治陈年旧疤？
陈年旧疤确实不可治愈，
แผลเป็นรักษาไม่ได้
却有一种玉容膏，对此症有奇效，可惜已经失传了。
多谢御医。
哎，
คืออาจจะเป็นแผลเป็นนะ
拜见公主。
嗯，媚娘，
公主，
你看，这是谁？
蕊儿。
ลุยเอ๋อ
答应你的肯定能做到。以后
เห็นไหมพาลุยเอ๋อออกมาแล้วนะฮะ
公主和才人的救命之恩，蕊儿无以为报。
哎，
ลุยเอ๋อน่าจะกลายเป็นคนรับใช้ที่แบบซื่อสัตย์ต่อเรามากๆอีกคนหนึ่งนะ
蕊儿还以为才人说要救蕊儿出去，只不过，不过是随口一说罢了。未曾想，一个主子竟然能对一个婢女如此遵守承诺，蕊儿往后一定努力，争取从三流婢女做到二流婢女。
อืม
好了，蕊儿，
ถ้าได้ยินเสียงสูดจมูกก็ขออภัยด้วยนะฮะ ผมยังไม่หายดีนะตอนเนี้ย
是。
ป่วยอยู่พักใหญ่แล้วฮะ
你的恩情，我都不知该如何报答。
攒着吧。好了，
<laughs>
你胳膊上还有伤，我们坐下聊吧。
อืม
你那天咻的一下冲出去把九哥救下，你不怕死吗？
ไม่กลัวตายหรือ
救人的机会转瞬即逝，立功的机会也是。
你果然和其他人不一样，
因为我要把命运握在自己手里啊。
我们居然想的一样，真应该早点遇见你。对了，你的簪子都坏了。
องค์หญิงเกาหยางให้ปิ่นปักผมเรานะฮะ
这个簪子好漂亮啊，谢谢公主。
哎，你可别谢我，这可不是我送的。
นี่ไง ผมบอกแล้ว
猜猜是谁送的？
องค์ชายเก้าให้แน่นอน ให้เดาด้วย อ้าวแล้วทำไม จบตอนที่หก เอ้ย จบแบบนี้เลยเหรอ เออ ก็งั้นเดี๋ยวผมจบตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ตอนที่หกนะ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ถ้าอยากจะดูก่อนภัยเพื่อนนะฮะ สมัครสมาชิกช่องได้ครับ เริ่มต้นแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะ คุณจะได้ดูคลิปวิดีโอนะครับ จากช่อง AOMSENSEI ก่อนใครเพื่อนทุกคลิปที่ผมลงเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นต่อไปเลยนะครับ ในตอนที่เจ็ดนะครับผม ตอนนี้ก็อ่ะไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
Sensei, come join the vibe เออเข้ามาดูสิจะติดใจเรื่องดีๆพร้อม never right ไปกด subscribe แล้วมาฟังกัน